สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้านี้เลยค่ะ Yashica สามสิบห้า เอ็ม เอฟ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนี้มีวิธีการใช้งานยังไงกันบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องประเภท Compact นั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ เอ็ม เอฟ นะคะก็คือเป็นแบบ Manual Focus นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากนะคะเพราะว่าเจ้ากล้อง Compact เนี่ยตัวช่องมองกับตัวเลนส์เนี่ยมันไม่ได้สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราหมุนระยะโฟกัสตัวช่องมองมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเราก็จะต้องมากะระยะกันอีกทีหนึ่งนะคะอ๋อแล้วก็ที่เราหยิบเจ้ากล้อง compact ตัวนี้มาเนี่ยคือเราจะต้องมาบอกทุกคนอีกทีนึงเพราะว่าในหัดเล่น อี พี ที่สามเนี่ยเราน่าจะบอกผิดไปแล้วเผื่อบางคนไปดูแล้วใช่ไหมแล้วก็ อาจจะเข้าใจผิดนะคะในเรื่องของระยะโฟกัสค่า F อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเจ้ากล้องพวกนี้นะคะ F เนี่ยมันมีค่า F ที่ตายตัวอยู่แล้วนะคะเวลาดูค่า F เนี่ยก็ให้ดูที่หน้าเลนได้เลยนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าอันนี้ก็คือขนาดของเลนนะคะเป็น สามสิบแปดมิลลิเมตร นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น หนึ่งต่อ สองจุดแปด นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือค่า F นั่นเองนะคะส่วนด้านบนตรงนี้นะคะตรงนี้แหละที่เราอาจจะเข้าใจผิดนะคะเราจะเห็นเลขมันจะมีเลขด้วยอ่ะตรงนี้นะคะมันก็คือระยะโฟกัสนั่นเองนะคะโดยที่กล้องเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะคะเป็นแบบเป็นเมตรนะคะแล้วก็เป็นฟุตนั่นเองมีหนึ่งนะคะหนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า เมตรแล้วก็สามเนาะแล้วก็ด้านล่างนะคะเป็น สามจุดสาม ฟุตนะคะแล้วก็ห้าแล้วก็สิบฟุตแล้วก็เป็นแบบ infinity นะคะก็คือถ่ายแบบถ่ายวิวถ่ายแบบไกลๆอะไรแบบนี้เลยเนาะมาต่อกันที่ด้านบนนะคะเพื่อให้แบบสอดคล้องกันเนาะอันเมื่อกี้เนี่ยเราปรับเอาไว้ที่ infinity ตรงนี้นะคะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรูปภูเขาแบบนี้นะคะก็คือเน้นถ่ายวิวนะคะตัวพวกนี้ก็จะแบบชัดทั้งรูปเนาะอันต่อมาเป็นตัวเขียวๆแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นรูปคนที่เห็นทั้งตัวนะคะอันนี้จะอยู่ในระยะประมาณสามเมตรนะคะหรือว่าถ้าเป็นฟุตก็เป็นสิบฟุตนั่นเองต่อมานะคะก็จะเป็นคนแบบถ่ายแบบครึ่งตัวนะคะอันนี้อยู่ในระยะประมาณหนึ่งเมตรนะคะหรือว่าห้าฟุตนั่นเองส่วนอันสุดท้ายนะคะเป็นแบบ close up นะคะแบบนี้เลยเนาะก็จะอยู่ในระยะหนึ่งเมตรนะคะหรือว่า สามจุดสาม ฟุตนั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะง่ายก็ง่ายมันจะยากก็ยากเพราะว่าเวลาที่เราปรับหมุนแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้เห็นเนาะว่าระยะจริงๆแล้วมันอยู่ประมาณไหนแค่ไหนมันก็เหมือนแบบเราจะต้องฝึกไปเรื่อยๆอะนะคะถ้าเราจะเน้นถ่ายคนเนาะส่วนตัวเราก็จะแนะนำเป็นตัวหนึ่งเมตรนะคะกับ หนึ่งจุดห้า เมตรประมาณนี้ก็กำลังโอเคแล้วก็ระยะนะคะก็หนึ่งช่วงแขนเป็นต้นไปอย่าใกล้จนเกินไปนะคะก่อนที่เราจะขึ้นชัตเตอร์จะถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเตือนก่อนว่าอย่าลืมที่จะมาปรับระยะโฟกัสตรงนี้ด้วยนะคะต้องเตือนตัวเองทุกครั้งที่จะแบบ ปรับเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยรูปมันก็อาจจะได้แบบเบลอบ้างโฟกัสเข้าบ้างโฟกัสหลุดบ้างอะไรแบบนี้ แต่ว่าพวกนี้มันก็ฝึกกันได้แหละ ค่อยๆฝึกกันไปเดี๋ยวเรามาดูในโซนต่อมาเลยนะคะ เมื่อกี้เราพูดกันถึงตรงหน้าเลนเนาะเราก็เอาตรงหน้าเลนให้หมดเลยเนี่ยแหละตรงหน้าเลนตรงนี้นะคะ เราจะเห็นคำว่า ดี ไอ เอ็น นะคะกับ เอ เอส เอ นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเหมือน ไอ เอส โอ นั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าความไวของแสงนั่นเอง ที่เราเห็นแบบนี้นะคะ บางตัวที่เราเห็นนะเอ้ยเราพี่คะหาค่า ไอ เอส โอ ไม่เจอเลย มันคือสองตัวนี้นั่นเองนะคะ แค่เป็นตัวนับที่ต่างกันออกไป ตัวที่เป็นตัวดินแบบนี้นะคะ คือเขานับเป็นแบบประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะ ส่วน เอ เอส เอ เนี่ยก็จะเป็นแบบอเมริกานั่นเองนะคะ ส่วนที่เป็น ไอ เอส โอ เนี่ยมันก็คือค่านับแบบสากลนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะดูยึดหลักเนี่ยคือตัวสีส้มเนี่ยมันก็จะเป็นตัวดินเนาะ จริงๆก็สามารถเปิดชาร์ตขึ้นมาเทียบได้เนาะ ถ้าเราอยากจะนับแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแบบชัวร์ๆของเราถ้านับตาม ไอ เอส โอ นะคะ ก็ให้ใช้เป็นหลักแบบ เอ เอส เอ นั่นเองนะคะ มันจะใช้คู่กันก็เรียกได้ว่าจะเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ปรับได้นะคะ ต่ำสุดเนาะ อยู่ตั้งแต่เดี๋ยวหมุนก่อน เวลาหมุนนะคะ ก็ให้จับสองมือแบบนี้เนาะ แล้วก็หมุนไป แบบนี้ ต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นั่นเองนะคะ ถ่ายได้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยก็ได้ ตัวพวกนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมว่าให้ตั้งค่าตาม ไอ เอส โอ ก็ได้นะคะ ตามปกติที่เราใช้ได้เลย ถ้าถ่ายแบบทั่วไป แต่ว่าถ้าอยากจะฝึกปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามที่ลุงเขาบอกได้เลยนะคะ ที่เราไปรีวิวกันเมื่อ part ที่แล้วนั่นเองนะคะ ก็อาจจะปรับค่า ไอ เอส โอ ให้ต่ำลงกว่าฟิล์มที่ใช้ก็ได้ เพื่อให้มัน over เพื่อให้สีมันดูจืดๆลงอะไรแบบนี้ แล้วแต่ลูกเล่นที่เราอยากจะได้นะคะ ในโซนต่อมานะคะ ตรงนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ลูกศรตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบ auto กับเป็นแฟลชแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้แฟลชนั่นเองนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นไปพร้อมกัน แบบนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้แฟลชเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะจ๊ะ ถ้าเราไม่ใช้ก็กดปิดได้เลยเหมือนเดิม แบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือเอาไว้ตั้งเวลาถ่ายรูปนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาที เวลาเราจะอยากถ่ายแบบตั้งเอาไว้ตั้งเวลาก็ดันไปก่อนเนาะตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นฟิล์มนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้เราก็รอ แบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็โซนด้านหลังตรงนี้ อันนี้ขออภัย ตอนได้มาก็เป็นแบบนี้แล้วอะนะคะ คือตรงนี้เอาไว้ใส่ถ่านนะคะ ที่เอาไว้สำหรับการวัดแสง ตัวนี้ก็ดีหน่อยคือวัดแสงได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือระบบวัดแสงมันเสียนะคะ หลายๆคนก็ถามว่าถ้าวัดแสงเสียเนี่ย มันจะทำให้เราถ่ายรูปไม่ได้เลยหรือเปล่าคือจริงๆก็สามารถที่จะถ่ายได้นะคะคือปกติพี่ก็ไม่ค่อยได้วัดแสงอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆอยากจะถ่ายรูปให้เป๊ะมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำว่าให้โหลดแอปบนมือถือมาได้นะคะเป็นแอปวัดแสงอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยก็มาช่วยได้อีกทางนึงเหมือนกันคือการวัดแสงเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าณ moment ที่เราถ่ายเนี่ยมัน over เกินไปหรือว่ามัน under หรือว่ารูปนี้ได้แสงที่โอเคแล้วนะคะคือเหมือนตัวเนี้ยตัวที่เป็นเข็มวัดแสงนะคะก็จะอยู่ด้านในก็จะเป็นเข็มคือด้านในถ้าเราส่องเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นตัวค่า F นะคะที่อยู่ด้านในเหมือนเขาจะเลือกเป็นค่า F ให้เพื่อเลือกรูรับแสงของรูปให้เรานั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะคะด้านในเนี่ยก็เหมือนทั่วไปนะจ๊ะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะใส่ห้องฟิล์มที่ด้านนี้นะคะ กดอันนี้ลงแล้วก็ปลายพาดเข้ามาแล้วก็เอาปลายใส่เข้าไปตรงนี้นะคะช่องนี้ทำให้รูหนามเตยอะไรตรงกันนะคะ แล้วก็ขึ้นฟิล์ม กดทิ้งหนึ่งที แบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ปิดฝา นั่นเองแล้วก็ดันตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะโซนด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นการกอฟิล์มนั่นเองนะคะเพราะเราถ่ายจนครบนะคะสามสิบหกรูปหรือว่าตามจำนวนฟิล์มที่เราใช้นั่นเองนะคะว่าถ่ายได้กี่รูปนะคะกดตรงนี้ลงไปหนึ่งทีนะจ๊ะกดเสร็จก็เปิดตรงนี้ออกมาเราจะเห็นคำว่า rewind นะคะ อ่ะเปิดออกมาแบบนี้แล้วเราก็หมุนไปตามลูกศรได้เลยนะคะ แนะนำว่าควรหมุนตามนะคะไม่ควรหมุนไปอีกด้านหนึ่งเพราะอาจจะทำให้ฟิล์มขาดได้นะคะเราก็จะหมุนไปก่อนมันก็จะฝืดๆก่อนในช่วงแรกนะคะพอมันเริ่มแบบหมุนง่ายขึ้นอ่ะถ้าหมุนแล้วเป็นแบบนี้นะคะหรือว่าได้ยินเสียงกึกทีนี้ก็ค่อยเปิดออกมานะคะก็คือฟิล์มเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็เอาฟิล์มนะคะไปล้างแล้วก็สแกนได้เลยจ้าวิธีการใช้งานง่ายๆก็มีประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารูปที่ได้จะเป็นยังไงกันบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
และฟิล์มที่เราเลือกจับคู่มาในวันนี้นะคะ ก็เป็นฟิล์มตัวที่หาง่ายมากๆนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Fuji Color สองร้อย นั่นเอง แล้วก็การตั้งค่าในวันนี้นะคะ เราก็ตั้งค่าตามฟิล์มได้เลยนะคะ ใช้ ไอ เอส โอ สองร้อย นั่นเอง ไปดูรูปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะได้ยังไงกันบ้าง
ใช้พวกแบบเห็นครึ่งตัวหรือว่าเต็มตัวครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่าเราอยากจะถ่ายภาพโดยรวมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เนาะเราก็พยายามเป็นหลายๆคนแบบนี้ตัวเขียวนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นรูปที่เป็นรูปภูเขาแบบนี้ก็ได้นะอันเราจะถ่ายป้ายร้านนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเจ้ากล้องตัวนี้กันค่ะ ส่วนตัวเรามองว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องที่ง่ายต่อการพกพานะคะแล้วก็สะดวกต่อการ snap ด้วย คือเรียกได้ว่าสามารถพกติดตัวได้ถ่ายได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของข้อเสียเนี่ยคือตัวนี้มันเป็นแบบ manual focus นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราลั่นชัตเตอร์นะคะ ก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะ ว่าเราเปลี่ยนระยะโฟกัสแล้วหรือยังนะคะ มันก็อาจจะยากสำหรับมือใหม่หน่อย แต่ว่าก็สามารถฝึกกันได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย